เหนือบ้าง
ผมอยู่เหนือครับ
ใครบ้าง
ผมครับ
ลุงสวัสดีครับลุง
ทำไมเป็นตัวเก่า
ไอ้โคมมึงอยู่ไหน
ผมอยู่ใต้
มึงอยู่ใต้เหรอ
ผมเด็กใต้ลุงผมเด็กใต้
แล้วมีใครอยู่เหนืออีกอะไอ้ผักชีอะอยู่ไหนวะ
ไอ้ผักชีอยู่เหนือ
ไอ้ผักชีอยู่เหนือ
เอาเว้ยตอนนี้มีใครบ้างมีกูมีสมชาย
ไอ้ดอยไอ้ม่วง
ผักชี
เอาลุงอยู่เหนือเหรอ
เออกูอยู่เหนือ
มีสมชายลุง ม่วงพิงค์มาดี
เออแก๊งสเตอร์อยู่เยอะอยู่ลุง
ใช่แล้วก็น้องเพชรไอ้ดอย
ก็กู
ไอ้จิมมี่
พี่เขียวก็อยู่กับเราลุง
ไอ้คอนเนอร์อยู่ไหน
ไม่รู้น่าจะยัง
คอนเนอร์ใต้คอนเนอร์ใต้
คอนเนอร์ใต้เหรอ
ใช่
โอ้ย
ชาเขียวมาจับใช่ไหม
สูสีอยู่นะ
พี่เขียวอยู่เหนือ ลุงซิกอยู่เหนือ
ตีอยู่เหนือ ตีกันเองอะทุกอย่างเราแล้ว
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่
ก็
ว่าฝั่งเหนือเด็ดเด็ดกว่าเยอะว่ะ ที่นั่นมีใครเด็ดบ้างวะ
ฝั่งใต้ไม่มีดอกนะลุง
ฝั่งใต้ตะเกียวปาก
เพราะว่าผมเด็ด
บอกเลย
เด็ดเดี่ยว
ไอ้เหี้ยไม่มีดอกโอ้นี่มุกเบื่อ
เพื่อนลุงเสียงกูแท้
มึงอยู่พวกคอนเนอร์อยู่ไม่เป็นไรหรอก
แจ็คกี้ก็อยู่ใต้เนี่ย
แจ็คกี้อยู่แบบไหนวะแจ็คกี้
เครียดเล่าสองคนมันอะไอสัตว์ขาใต้อยู่อะไอตะกี้กับไอเต๋ยอะ
แจ็คกี้ก็ยังอยู่กับน้าอยู่ดีดิ
เออยังอยู่กับอีธานอยู่
เพราะว่าคนเครียดน่าจะเป็นอาตินะลุง
ไอเต๋ยอะไอเต๋ย
อาติน่าจะเครียดหนักเลย
เข้าไปเอาเฮียตีก่อนเลยสัตว์
จะตีกันเองใช่ไหม
เออ
ลุงต้องเนรเทศอาติอยู่นอกหมู่บ้านแล้ว
ไม่กูไม่เป็นหัวหน้าหมู่บ้านแต่กูจะแบ่งเป็นสองฝั่ง
7K เอาว่ะ
กูจะแบ่ง
ก่อม็อบอีกแล้ว
เดี๋ยวทำงานทำอีกแล้ว
กูจะปล่อยให้พวกนั้นอ่ะทำที่อะไรทำไปเลยกูไม่เกี่ยวกับพวกมึง กูจะทำในส่วนที่กูอยากทำ
ยินดีซะด้วยลุง
แน่นอนอยู่แล้วกูอยากทำอะไรกูไม่ชอบให้ใครมาใช้หัวกู
กูได้กินทีละยำอีกครั้งหนึ่ง
ระบบ
ถ้ามึงไม่พอใจพวกมึงก็ล่มไปแค่นั้นเอง
ระบบคอมมิวนิสต์
จับนอกกูจะจับโยนออกหมู่บ้านอ่ะทั้งหมดเลยสัตว์ไอ้พวกที่
ไม่มันก็เราล่ะที่ล่ม
หรือว่าถ้ามันรวมกันจับลุงโยนออกไป
กูก็ออกไงแต่กูไม่ให้ออกจากหมู่บ้านเลยสัตว์กูจะดักฆ่าพวกมันอย่างเดียวเลย
จะเก็บตกนะครับอะไรวะ
กูอยากรู้ว่าใครจะเป็นอะไรนะนายกหมู่บ้านกูจังเลย
ว่าพี่เขียวอะ
ต้องรอดู พี่เขียวก็เอามึงคิดว่าคนจากพี่เขียวจะเอาสั่งออกคำสั่งพวกเราออกก็ได้อะ
ใช่ไม่ได้หรอกลุง ลุงไม่เป็นผมว่าน่าจะพี่เขียว
ลุงไม่เป็นอ่ะลุง
เออกูไม่เป็นกูไม่เอากูอยาก
พี่สมเพราะว่า พี่สมก็ไม่น่าจะเป็น
กูจะดูแลของคนของกูเท่านั้นไม่ใช่คนของกูกูไม่จำเป็นต้องไปดูแล
เย็ดเค ผมอยากจับลุงเลยวะ
เฮ้ยไอ้จีมึงเชิญลุงมางานแต่งมึงเลย
มึงก็เอาไอ้สมชายไง มึงก็เอาไอ้สมชายไง
ฮะ
เอาไอ้สมชายเป็นนายกไงนายกหมู่บ้าน
เอาพี่สมชายอยู่ใต้เหรอ
สมชายอยู่เหนือ
อยู่เหนือ
จ้างก็ไม่เป็นดูอย่างตรงแล้ว
เฮ้ยไอ้จีมึงอยู่ฝั่งไหนอ่ะ
อยู่ใต้ครับ
โอ้ไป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 พวกมึงไปเลยไป
ไอ้จีไอ้โคอยู่ใต้หมดเลย
ของผมมันมีแต่เนื้อน้ำผมเอาออกไป
อะไรวะ
มีแต่เนื้อมีแต่เนื้อทั้งนั้นอ่ะเนื้อเน้นๆอ่ะไม่มีน้ำอ่ะผมบอกเลย
สันครอ
น้ำ
แห้งนะไม่มีน้ำ
เอาง่ายๆเอาสมมตินะถ้ามึงไม่มีน้ำใช่ป่ะมึงไปเดินทะเลทรายมึงกินข้าวไปเด็คือกูกินน้ำกูอยู่ได้นานกว่ามึงนะ มึงก็ดูว่าไหนสำคัญกว่ากันอันนี้คุณภาพก็เหมือนกันคุณภาพน้ำเกิดมาจากทุกอย่างคนอย่างเราก็เกิดมาจากน้ำเกิดมาจากเนื้อหมูไหมอ่ะกูถามหน่อย
อย่าไปยอมอย่าไปยอม
มึงจะพูดว่าน้ำกับเนื้อคุณภาพมันไม่เกี่ยว น้ำอ่ะคุณภาพมันเยอะกว่าอยู่แล้ว
แล้วชีวิตลุงจะกินแต่น้ำใช่ไหม
เออกูก็กินแต่น้ำได้แต่กูก็ไม่ตายไง
โอเคโอเคยอม
ไปถึงน้ำเปล่าแหละ
น้ำเปล่าแหละ
อะไรของลุงเนี่ยเททิ้งเทขว้างกันเถอะเอ้ย
ป้าเตย
ไอ้เต๋ย ไอ้เต๋ย
ครับ
อยู่ใต้ดูแลตัวเองดี
ๆครับผม
กฎยังเหมือนเดิมนะเว้ย
ครับ
ถ้ามึงแทงพวกเดียวกันก็คือตายถาวรนะถ้ามึงไปอยู่ตรงนั้นอ่ะ
แต่ผมดูแลให้ลูกน้องลุงอ่ะ
ไอ้เรื่องนั้นผมรู้ดีครับ
อ่าฮะดีแล้ว
ลูกน้องลุงใช่ป่ะ
ผมฟังแต่ลุงนะ
เฮ้ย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 เดี๋ยวฟันหล่อแล้วเฮ้ย
ใช่
หยอกหยอกหยอกเอ้ยไม่ควักแล้วว่ะ
ใช่
ไอ้โคเวทเฟี้ยวเลยดีกว่า
โอ้โหโอ้ หมัดเปล่าผมก็ได้หมดอ่ะ
เหนือกระเจ้าซิเร็ว พูดเหนือให้ฟังหน่อยสิเพื่อนรัก
เอาอยู่ไหน
ใต้ดิ แหล่งใต้
เดี๋ยวค่อยนัดคุยกันวันพรุ่งนี้แม่งอยู่ใช่ไหมประเทศเปิดอยู่ปะ
ไม่อยู่แล้วครับ
ไม่อยู่แล้วลุง
ให้พวกเราอยู่ครบไหมล่ะนัดคุยประชุมกันก่อนก็ได้มั้ง
เดี๋ยวล่ำลากันเลยอะดูอย่างตรงเนี่ย
วันนี้ส่งท้ายลงวันนี้น่าจะส่งท้ายละ
ไอ้จีมึงชวนผู้หลักผู้ใหญ่มางานแต่งมึงหน่อยเด้
ให้เกียรติผู้ใหญ่เลยนะใส่เสื้อดำด้วยนะมึงเห็นไหมนะ
เขาจะรีประเทศใช่ไหม
งานแต่งด้วยเนี่ย
ไม่เลยไม่เร็วไม่ได้เลยสั่งให้เสร็จไปแล้ว
ไม่รีแล้วเหรอ
เห็นบอกไม่เลยมั้ง
ลุงเอาว่ะลุงเด็กเมกาว่ะลุงเด็กเมกาว่ะ ถือว่าลุงเป็นถือว่าลุงเป็น
กูไปเรียนนอกมาก่อน
เอ้ย
โอ้ยโคยเฮีย
อะไร
เอารีว่ะรีว่ะ
ไอ้รถขึ้นรถไป เดี๋ยวอีธานมันก็อยู่กับอีธานไปก่อนอ่ะไปอยู่กับไอ้แจ็คกี้อ่ะอยู่กับอีธานไปก่อน เพราะนั้นดูแลมึงได้อยู่แล้วไม่มีปัญหาหรอก
เหมือนสลับลูกน้องกันอะจริงๆ
จริง
แต่มันก็จะพา อะไรมันพาไปเล่นมันๆเองแหละไม่เหงาไม่เหงา
ฝั่งเราก็อยู่นู่นเยอะเหมือนกันนะ
แก๊งเรามีใครบ้างวะกี่คนวะที่อยู่ฝั่งโน้นมีมึงสองคนเหรอ
สาม
สาม
มีพี่บ๊อบอีกคนหนึ่ง
อ่ะฮะ เออก็ได้สบายไอ้เหี้ย มึงตั้งแก๊ง3คนออกมาข้างนอกก็ได้นะ
ไงนะ
ใครดูแล
ไม่มีข้าวกิน
หาอะไรกินอ่ะ
เฮ้ยร้อน
อะไรอ่ะ
ว่าไง
ฝากดูแลเด็กกูด้วยนะ
ใครว่าเด็กมึงอ่ะ
เนี่ยมีแจ็คกี้ไอ้เต๋อไอ้บ๊อบอ่ะ เดี๋ยวฝั่งของมึงกูดูแล
อะไรนะอะไรนะไอ้แจ็คกี้ไงว่าอยู่ด้วยกัน เออ
ใช่
ไม่
มันมีเรื่องกันเหรอ
กูมีเรื่องจะบอก
อ่ะ กูยังไม่รู้เรื่องเลย
อ่ะเดี๋ยวกูเล่าให้ฟังคุยกันสองคนพวกมึงอยู่เนี่ย
อ้าว
อ่ะพวกเราคุยกันทีนี้
อยากรู้เลยทีเนี้ย รู้เลย
เออทำไมกูพูดถึงไอ้เหี้ยบ๊อบไอ้แจ็คกี้เงียบเลย
คือมีอยู่ว่าอันนี้คือมึงยังไม่รู้นะอันนี้คือ
ไม่รู้อะไรเลย
มัน คือแก๊งมึงระห่ำระส่ำระสายอ่ะ คือตอนนี้ระส่ำระสายมาก
อ่ะฮะ
คือข้างในองค์กรอาจจะดูแบบเข้มแข็งแต่ข้างในระส่ำระสายมาก คือเรื่องมันมีอยู่ว่า เมื่อนานมาแล้วอ่ะกูซื้อรถคันหนึ่งให้ไอ้แจ็คกี้ คันแรกของมันตอนที่มันแบบยังเป็นแบบ เด็กกระโปงกระโปงอยู่อ่ะ
ก็เหมือนรถคันแรกอ่ะใช่ไหมล่ะ
รถคันแรกของมันอ่าฮะ ประมาณ120,000รวมแต่งก็ประมาณเกือบ200,000มั้งถ้าจะไม่ผิด
มูลค่าทางใจมากกว่า
แล้วก็มีมูลค่าทางใจ อ่าฮะ มันก็ซื้อก็เก็บไว้แล้วเพื่อนคนหนึ่งชื่อบ๊อบมันยืม
อ่าฮะ
พอมันยืมเสร็จปุ๊บ ไอ้แจ็คกี้ก็ให้ยืมไปนานๆแล้วแจ็คกี้ก็ไม่ได้ทวง
อ่าฮะ
แล้วสักพัก ไอ้แจ็คกี้ ก็ถามไอ้บ๊อบว่า เอ้ยบ๊อบขอคืนรถหน่อย เพราะว่าจะเอาเป็นทรัพย์สิน สิ่งของเรือสิ่งของที่น้าซื้อให้ด้วย สิ่งของที่กูซื้อให้ ไอ้บ๊อบก็บอกว่า มันขายไปแล้ว
แล้วมึงถามมันยังว่าทำไมทำอย่างนั้น
มันบอกว่าตอนที่ช่วงตีกับดูไว้มันไม่มีเงิน
นะ
ซึ่งรถคันนั้นไอ้บ๊อบมันก็มีด้วย
แต่มันเลือกขายของแจ็คกี้
ถูกต้อง คือแต่ว่าคันนั้นมันมีแต่มันให้ไอ้เต๋อยืมไปหรือมาดียืมไปนี่แหละจำชื่อสองคนไม่ได้ ไอ้เต๋อหรือมาดียืมไปนี่แหละ กูไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยมึงก็ต้องกูทำอะไรไม่ได้กูบอกน้องแล้วก็รอ กูพูดกับแม็กแล้วกันว่าอะไรจะเป็นยังไงมึงก็ เคลียร์วันนี้ให้จบ กูบอกว่าต้องรอมึงตัดสินใจเพราะว่ามึงสองคนอยู่กับแม็ก กูตัดสินใจไม่ได้กูก็เป็นแค่ เพื่อนมันเพื่อนแม็ก อ่าฮะ คือไม่ได้มึงสองคนไม่ได้คนในแก๊งกูไอ้แจ็คกี้ก็ลูกครึ่ง คือกูตัดสินใจคนเดียวไม่ได้กูบอกไป
กูขี้เกียจฆ่าพวกเดียวกันอีกแล้วเด็กสัตว์
มึงก็ไปคุยกับมัน แต่ก็ตึงอยู่ไอ้แจ็คกี้ก็ไม่คุยกับบ๊อบเลยอ่ะ
ถ้ามันไม่คุยด้วยกันมันก็อยู่ด้วยกันไม่ได้อ่ะแค่นั้น
ไม่คุยเลยอ่ะคือมันไม่ได้โกรธ แต่มันรู้สึกกับผิดหวังกับการที่แบบว่าเอาของแบบ
เข้าใจ
ไอ้บ๊อบก็จะซื้อคืนให้คือมันก็ไม่ใช่ของอันเดิมอ่ะ
อ่าฮะใช่ถูกต้องเพราะ
ถึงรถมันเหมือนเดิม
ใช่ของที่มึงซื้อมาให้มันตั้งแต่
ซื้อมาให้เพราะว่า เอาไปขายยาช่วงนั้นไอ้แจ็คกี้ก็ไม่มีทุกคนมีรถขายยาหมดไอ้แจ็คกี้ไม่มีรถขายยา กูก็ซื้อให้น้องมัน แต่ว่าตรงนั้นน้องก็เอารถไปขายยามันไม่เคยได้อะไรหลังๆมันเพิ่งได้
ใช่หลังๆเพิ่งได้ไงแรกๆไม่มีอะไร
ตอนนี้ไม่มีอะไรเลย มันไม่มีอะไรเลยกูก็โอเค ก็ให้มึงตัดสินใจ กูตัดสินใจอะไรไม่ได้
โอเคเดี๋ยวจัดการเอง
ได้
ฝากดูแลนี่กูด้วย ทีมกูด้วย ฝากดูแลทีมกูด้วย
น้องกูเจ็บมึงจบอะไรประมาณนั้นอ่ะเหมือนเดิม
เลยอ่ะเสียง
ไอ้ดอย
ถ้าเป็นผมคนเดิมผมฆ่าทิ้งแล้วนะ แต่ผมไม่ใช่คนเดิมอ่ะ สัตว์เอ้ย
เออ
จะเกมไม่ได้
ไม่ลงการไม่ลงอะไรเลย
ผมก็มีนะอาวุธเนี่ยไม่อยากจะควัก
ควักมาหน่อยนะ
ลุกขึ้นเนี่ย
ครับลุง
ทำไมมึงไม่บอกกูอ่ะ ฮะ ผ่านมากี่วันละ
ครึ่งเดือนเกือบเดือน
ครึ่งเดือน
ใช่ครับ
ฆ่าทิ้งเลยไหม
ถ้า จริงๆถ้าจะให้ฆ่าทิ้งผม น่าจะทำมาตั้งนานแล้วเพราะว่า คือมันก็คือเพื่อนครับ แต่ผมก็แค่รู้สึกว่า สิ่งที่มันทำไปมันก็ ไม่ถูกต้องก็เลย เราเลือกที่จะ เดินออกมาเองดีกว่า
มึงก็รู้ถ้ามึงไม่คุยกันมันก็อยู่กันด้วยกันไม่ได้นะเว้ย รู้ใช่ปะ
ครับ
มึงพูดเสียงเบาอ่ะไม่ได้ยิน
อร่อย
เออได้ยินละ
ก็ อืม ไม่ใช่ว่าไม่อยากบอกครับก็ ผมไม่ได้เป็นคนที่ ต้องเอาเรื่อง นั้นเรื่องนี้ไปฟ้องผู้ใหญ่อะไรเงี้ยครับ บางที
อ่ะฮะ พูดอีกรอบดิเมื่อกี้หูดับ
หูดับไอ้เหี้ยอะไรมึง AFK ควาย
เออพูดใหม่เลย
เรื่องผมไม่ได้เป็นคนที่ขี้ฟ้องไงครับ ไม่เลยไม่ได้บอกลุงกับ
ถ้าไม่บอกมันแล้วมันจะแก้ปัญหายังไง
มันก็คงจะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆหรือเปล่า ครับ หรือว่าอาจจะรอผมรู้สึกโอเคขึ้นกว่าเดิมก็น่าจะ กลับไปคุยกันเหมือนเดิมครับ
แล้วมันอยู่ไหนอะ แล้ว
ยังไม่เห็นเลยครับ
มึงคุยกับมันเรียบร้อยยังแล้วสมชายว่าไง
คุยเรียบร้อยไหมผม ไม่ได้คุยตั้งแต่วันที่มันบอกว่ามันขายไปครับ ไม่ได้คุยอีกเลย
งั้นก็ ง่ายๆบทลงโทษยึดอาวุธมันมาให้หมด ดีไหม
ไม่ต้องทำอะไรดีกว่าครับลุงผมว่าผมไม่ได้
มันต้องทำ
โกรธหรือว่า
มันต้องทำอ่ะ นอกนั้นมันไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอนัดคุย ประชุมแก๊ง
โอเคครับ
ดีนะที่อยู่คนละหมู่บ้าน
ฮะ
รถเราอยู่ไหนวะ กูไม่ได้ใช้รถมาวะ
โคตรเยอะเลยอะมีของทุกคนได้
ตอนเราได้โดนหลบไปแล้วครับ โดน NPC
หารถดิ
รถผมก็ได้ครับลุงคันนั้นนะ
ปวดหัวเลยเฮียเอ้ย ไอ้บ๊อบแม่งก่อเรื่องเยอะชิบหายเลยสัตว์ เฮ้ยกูจำไม่ได้ใครก่อเรื่องกับดูไว้วะ
มีผมกับบ๊อบครับ
ถ้าเป็นกูมาก่อนนี่กูไม่คุยหรอกนะกูบอกให้
ครับ
เสียเวลากับพวกทำผิดกฎ แล้วพวกมึงจับกันตอนไหนวะพวกไอ้สมชายตอนเช้าเหรอมีใครไปจับบ้างอ่ะ
น่าจะ พวกเราน่าจับตอนเช้าหมดแล้วแล้วก็มีเหลือเรา3 คนครับ
มีใครบ้างมีจุกใช่ไหมไอ้พิงค์
จุกพิงค์มาดีพี่สมชายแล้วก็
ไปเหนือหมดเลย
ใช่ครับ
งั้นแสดงว่ามีแค่3 คน
ไอ้บ๊อบด้วยครับบ๊อบน่าจับตอนเช้า ประเทศลีครับ